คุณหมอคะ กินหมูกระทะแบบไหนถึงจะไม่อ้วนคะ เนี่ยเพื่อนเนี่ยชอบชวนไปกินหมูกระทะตลอด หนูก็อยากจะลดน้ำหนัก มันแบบมันจะปฏิเสธก็ไม่ได้ค่ะทำไงดีคะ ต้องบอกงี้ครับว่าสำหรับหมูกระทะเนี่ยถือเป็นอาหารลดน้ำหนักที่เยี่ยมมากๆ แต่ถ้าต้องทานให้ถูกต้องครับ อันดับแรกนะครับหมูกระทะที่จะลดน้ำหนักได้เนี่ยต้องเน้นเนื้อสัตว์เยอะๆแน่นๆ ทุกอย่างกินได้เต็มที่นะครับ ติดมันบ้างก็ได้ แต่ไม่ใช่เอาหมูสามชั้นมายัดอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือน้ำจิ้มนั่นเองนะครับ น้ำจิ้มเนี่ยน้ำตาลสูงมากๆนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปกินหมูกระทะนะครับ ผมแนะนำเลยเนื้อสัตว์ล้วนๆนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อได้หมดนะครับ อาหารทะเลได้หมดนะครับ ผักนะครับขอให้ทานแบบเน้นๆไปก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ไม่เอาเลยนะวุ้นเส้นไม่เอาเป็นแป้งนะครับ ข้าวไม่เอาเช่นกันนะครับ แล้วก็ขนมหวานไม่เอา refill น้ำพวกน้ำหวานนี่ห้ามเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะกินไม่คุ้มด้วยแล้วก็อ้วนเปล่าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยหมูกระทะก็ผอมได้ถ้ากินได้ถูกต้อง ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูครับ และอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามรอรับเทคนิคดีๆครับไปลุยกัน